A jolt and then you'll die.
เฮ้ยมา เฮ้ยเชี่ย เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยเชี่ยโคตรตื่นเต้นเดี๋ยว อ๋อ สำหรับคนที่กำลังหาร้านเติมเกม Seven Knight 2 หรือเกมอื่นๆนะครับผมขอแนะนำร้าน Over Top Up เลยถูกกว่าเติมเองแน่นอน 100% สามารถ add Line หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปไปได้เลยนะครับขอบคุณครับโอเคครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุ้ย Channel อย่างเป็นทางการนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาทำการเปิดตู้ลูดี้แดงนะครับผม เปิดตู้ลูดี้แดงด้วยเพชรเป็นจำนวน 24,000 เพชรนะ ruby นะครับผม ใครยังไม่กด sub ให้ผมตอนนี้ผมรบกวนขอคนละหนึ่งกำลังใจนะครับผมขอคนละหนึ่งกำลังใจนะ 24,000 ruby ผมหมดแน่นอนครับวันนี้บอกเลยขอเปิดสัตว์เลี้ยงก่อนแล้วกันนะอันดับแรกจัดไปครับหนึ่งผลงานเพลง ปั๊บ แดงมาอีกตัวโอ้ไม่มาแดงมาอีกตัว แดงมาอีกตัว แดงอยู่ไหน นี่ดวงเรามันหายไปกับอันนี้แล้วนะครับทีนี้ดวงเราก็เหลือเฉพาะตัวดีๆแล้วนะครับผม <laughs> มาถึงเวลาครับผม ไปดึงโลแรก โอ้ย โลแรกโลแรกขอแดงขอแดงแดง อุ้ย ทองเปลี่ยนสีป่าวะ อุ้ยตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นจริงจัง ไม่ได้ครับรอบนี้ไม่ได้คือผ่านเลย โอเค ต่อครับ1โลผ่านไปแล้วนะครับผมโลที่2แดงไหม ไม่แตกครับผมไม่แตกครับผม ไม่โคตรตื่นเต้นเลยตัวที่เราอยากได้นี่มันตื่นเต้นจริงๆเอ้ยเซอินว่ะเซอินมาเซอินน่าจะอัพได้เต็มอยู่นะครับเฮนรี่โอเคอยู่ โอเค ตัวอะไรอีก skip ไปเลยละกันโอ้เซอินมาตัวหนึ่งโอ้ย46โล2โล <laughs> ครับผม2โลผ่านไปไปต่อไปครับผม เรียบร้อย5ทีดีแดงบวกจริงไหมเนี่ย5ทีดีแดงบวกจริงเหรอเฮ้ยทำไม rate มันดูดีวะทำไมสีฟ้ารัวเลยอ่ะได้ยอนฮีเหรอครับโอเคเรียบร้อยได้แดงบวกโอเค อ้ายเมื่อกี้นึกว่าจะแสงแตก <laughs> โอ้ยตัวนี้ยังไม่มีนะเมลิซ่าเอ้ยเซเลน่าใช่ไหมยังไม่มีพอดีเลยอยากได้ โอเค เอ้ยอ๋อมีแล้ว <laughs> เขินอีกแล้ว โอเค ผ่านมาแล้วครับ30โล30โลครับผมต่อไป แม่งโคตรตื่นเต้นเลยใช่ไหมโอ้โหฟ้า bye bye เลยฟ้าออกไปรีดวงปะออกไปรีดวงไหมคือใครมีสูตรอะไรแปลกๆบ้างวะผมไม่อยากกดรัวแบบนี้เลยอ่ะผมตื่นเต้นว่ะ ใครมีสูตรแปลกๆบ้างอ่ะขอสูตรหน่อยดิ ไหนมีของอะไรให้รับบ้างไหมอ่ะ โอ้โหแม่งตื่นเต้นอ่ะมันตื่นเต้นเกินไปอ่ะ ไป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 อ๋ออย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นสู้ๆ ปึ๊บ โอ้ย ทำไมไม่เป็นสีทองเอ้ยสีแดงจ้าอยากได้แดงจ้า ผมได้ยอนฮีมา2จริงเหรอ โอเค กล่องระดับ S เอ้ยกล่องระดับ S คืออะไรอ่ะ คือกล่องที่ผมเปิดมาเหรอ แป๊บนึงเอ้ยจริงจริงมันมีกล่องระดับ S ด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ้ย มาแล้วอีก10ครั้งนะครับผมแสดงว่าวันนี้เนี่ยเราจะเปิดกับ 20,000 กว่าแล้วก็บวกกับอีก10โลนะเนี่ยอีก10โลฟรีด้วยนะครับผมเมื่อกี้มานะอีก10โลฟรี มันต้องมา มาเหอะมาเหอะขอจะได้ไปรีวิวนะครับผมปุ๊บโอ้โห ไม่มาว่ะไม่มาว่ะ มันดื้อจังวะโอ้ได้ตัวซ้ำแบบนี้ได้ตัวซ้ำชัวร์โอเค จัดการันตีเลยเปิดรอการันตีเลยแล้วกัน กด skip ไวๆหรอจริงหรอกด skip ไวๆหรอ จะได้จริงหรอ อ่ะ เฮ้ยไม่เอามันเกินไปอ่ะ มันกด skip มันไม่ได้ลุ้นเลย <laughs> มันบี้เนี่ยผมเหลือแค่นี้ <laughs> ผ่านไปเกือบหมื่นบี้แล้วนะครับผมตอนนี้การันตีผมจะถึงรอบแรกแล้วนะตอนนี้ 106/140 นะครับผมโอเคไปต่อ เฮ้ยมา ตื่นเต้นเดี๋ยว อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นเก็บอาการเก็บอาการ เฮ้ย เดี๋ยว ไปกินน้ำก่อนได้ปะอุ้ยคืออุ้ยดีแดงดีแดงองจริงขอ โอ้ยแม่งโคตรลุ้นเลย เฮียเอาไงดีวะ เอาไงดีวะกูไปข้างนอกดีไหมเอาไงอ่ะ มา เฮ้ยได้ตัวซ้ำจบเลยจบแล้วได้ตัวซ้ำโอ้ยลูดี้มึงมาทำไม โอ้ยลูดี้ กูไม่อยากได้มึงลูดี้โอ้ กูจะร้องไห้ โอ้กูจะร้องไห้ โอ้ย มึงมาทำไมเนี่ย กูจะร้องไห้โอ้โห แม่งเคล้าน้ำตา เคล้าน้ำตาเลยโอ้ my god ชิบหายมึงมาทำไมเนี่ยลูดี้ โอ้ขาดอีกแค่4เศษโอเคเอากูอัพมึงรอเลยแล้วกัน50ไปเลยไป โอ้ย เกือบดีใจไปแล้วเมื่อกี้เกือบเฮแล้วเกือบเฮแล้ว ต่อให้ก่อนต่อให้ก่อนจ้าต่อให้ก่อนจ้าชิบหาย ตอนแรกว่าจะไม่อัพแล้วไงจะไม่อัพแล้วเนี่ยต้องอัพมันอีกแล้วเนี่ย โอ้ย ชิบหายเอาต่อ โอ้ยเนี่ยอุตส่าห์แม่ง rate เนี่ย rate reset ใหม่อีกเนี่ย พอไหมเนี่ยเพชรพอไหมเนี่ยเอาดีๆไปต่อรอบนี้ถ้ามานะ กูจะจุดพลุ คือลุ้นชิบหายเลยคนละดี้ไอ้เพื่อนมันมาผิดดี้ <laughs> โคตรกวนตีนเลย <laughs> ไปต่อครับผมต่อยาวๆไป ไป เฮ้ยอุ้ยเฮ้ยสีทองมาบ่อยนะเอาจริงแม่งสีทองมาบ่อยนะเว้ยเพื่อนเฮ้ยได้ตัวใหม่ได้ตัวเฉิงเฉิงแล้วเฉิงเฉินใช่ไหมชื่ออะไรเฉิงเฉินนะ ไปต่อ ได้ตัวอัพตัวอีกยาวเลยอะรอบนี้อะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวแดงสอง อุ้ยเดี๋ยวเฮ้ย กูหัวใจวายเดี๋ยวสองรอบมึงจะมาสองรอบแบบนี้เลยเหรอ อ๋อ เดี๋ยว รอบนี้ดี้กูขอ ดี้ไม่เอาแล้วไม่เอาลูดี้ไม่เอาคารินไม่เอาเดลโลนไม่เอาทุกตัวยกเว้นลูดี้แดงบวก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุป ถ้ามันขึ้นมาเป็นตัวอักษรแสดงว่าได้ตัวที่เราไม่มีคือเฮได้แต่ถ้าขึ้นมาเป็นตัวฟ้าหรือสีอื่นไม่ใช่แล้ว ไป เฮ้ยนาน ต้องตื่นฝันร้าย ฝันร้ายไหนอะ ฝันร้ายไหน โอ้ยยอนนี้มึงหลุดเลดกูไม่เอา กูอยากจะร้องไห้ โอ้ย ฝันร้ายไหนวะกูว่าแล้วคุ้นๆเลยโอ้ยสัตว์เอ้ย โอ้ยฝันร้ายฝันร้ายชัดๆโอ้ คือกูจะดีใจไหมเนี่ยกูควรจะดีใจไหมเนี่ยเอ้ย โอ้ย มึงจะให้กูลุ้นทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวต้อง reset ก่อนถ้าเกิดเราเปิดได้ตัวแดงนะต้อง reset ดูดิมึงไม่ออกจริงเหรอนี่2ตัวแล้ว2ตัวแล้วไม่ออกมึงนะ กูขอได้ป่ะเพื่อนกูขอได้ป่ะเพื่อน ขอได้เปล่าเอาดีๆขอเพชรที่เหลือเนี่ยขอได้เปล่า12,000 12,000เพชรที่เหลือขอได้เปล่า มึงมาให้กูเสียวตลอดเลยแต่มึงเสียวกับยอนฮี มันใช่ไหมเนี่ยเพื่อนยอนฮีกูไม่มีกูรู้ว่ากูไม่มีแต่มึงไม่ต้องมาตอนนี้ก็ได้ มึงค่อยมาตอนหลังก็ได้มึงมาทำไมตอนนี้ โอ้ยกูจะร้องไห้ เอาไปต่อ ยอนฮีมาก็ดีจะได้ทำคอมโบถือว่าเป็นข้อดีแล้วกันดีกว่าตัวฟ้ามาอ่ะเดี๋ยวตัวแดงมาอีกตัวแดงมาอีกไปต่อ มา2ตัวแล้วนะดีไม่โผล่นะมา2ตัวแล้วนะดีไม่โผล่ไอชิบหายเอาดีๆ เอาดีๆรอบนี้มาอีกทีไป โชว์เพื่อนไป โชว์เพื่อนไป ฟ้ามาเลยมึงฟ้ามาเลยดิ <laughs> เฮ้ยแดงไหมไม่แดง <laughs> หมดแล้วหมดไปกับดวงแล้วครับผมดวงผมหมดแล้วแดง2ตัวน่าจะได้แค่นั้น ผมยังไม่ได้การันตีสักรอบเลยนะอันนี้คือเปิดได้แดง2ตัวเมื่อกี้ซ้ำตัวหนึ่งแล้วก็ยอนทีไม่ซ้ำ ไปต่อ <laughs> ไปต่อ เฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆ เอาดีๆ แม่หมอช่วยพ่อด้วย เฮ้ยเปลี่ยนสีไหมเปลี่ยนสีไหมขอแบบเปลี่ยนสีได้ปะแบบกระจกแบบจากสีทองเนี่ยเป็นสีแดงได้ปะ กระจกจากสีทองเป็นสีแดงได้ปะมา โอเค ได้ตัวซ้ำซะด้วย <laughs> โอเคครับไปต่อยังไม่พอยังไม่พอ โอ้โหแม่งเอ้ยถ้าแดงมาอีกรอบนึงเนี่ย3รอบถ้าไม่ได้เนี่ยคือแบบโอ้โหหาหมอเลยอ่ะหาหมอเลยอ่ะ เขาเรียกดวงดีเกินไปอย่าหยุดจริงเหรอหยุดไม่ได้เลยเหรอเฮ้ยเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นรูดี้เหรอได้เดี๋ยวเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นรูดี้ เฮ้ยผมว่าเนี่ยมันฟ้าบ่อยเกินไปแล้วฟ้าบ่อยเกินไปแล้วเดี๋ยวขออนุญาต 6,000 เพชรที่เหลือเนี่ยขออนุญาตเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นรูดี้ก่อน ไม่แล้วถ้าเกิดเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นรูดี้แล้วถ้ามันมาเป็นรูดี้อ่ะ ถ้ามันมาเป็นรูดี้นี่เหี้ยเลยนะ <laughs> อ๋อเดี๋ยวเราเรียกมันก่อนนะครับเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นรูดี้ก็เรียกมันนะครับ เรียกมัน โอเค อ่ะ รูดี้ต้องมาเนี่ยรูดี้ครบแล้วเนี่ยรูดี้เนี่ยแดงแล้วก็สัตว์เลี้ยงก็รูดี้ถ้ารูดี้ใหม่ตัวนี้คือจะ perfect นะครับ GM โปรดให้ผมเหอะนะครับผม ขออีก 6,000 เพชรเนี่ย 6,000 เพชรสุดท้าย โอ้ยเอามาเฮ้ยเราเปิดแบบอย่าคิดมากเราเปิดแบบขอไปทีอ่ะนึกออกไหมคือแบบไม่ต้องคิดอะไรไปเปิดแบบเนี่ยก็เปิดไปเถอะเดี๋ยวมันก็ได้เองแหละอย่าไปคิดอะไรมากครับผม ไอ้สัตว์ โอ้โหมึงเขียวมาบานเลยนะ กูบอกกูไม่คิดอะไรมากเนี่ยมึงเขียวบานเลยนะเพื่อนเอาดีๆ โอ้โห เริ่มเครียดแล้วเริ่มเครียดแล้วกูเริ่มเครียดแล้วเริ่มเครียดแล้วไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย เฮ้ยตัวไม่ซ้ำนะตัวไม่ซ้ำ เฮ้ยลูกี้มาแล้วโอเค ลูกี้มาแล้วรู้สึกว่าไม่ซ้ำใช่ไหมอ๋อซ้ำ <laughs> ทำไมกูต้องดีใจด้วยวะเนี่ยโอเคไปต่อ เดี๋ยวไปหาเพชรมาเปิดต่อไอชิบหายไปหาเพชรมาเปิดต่อให้มันครบการันตี โอเคไม่เปลี่ยนสีซะด้วยไอชิปหายเอาดีๆอีกแค่2โลแล้วเนี่ยอีกแค่2โลแม่งจะหมดแล้วนะเพื่อนเอาดีๆดิแม่ง 24,000 รูบี้กับ10 โลฟรีอ่ะแม่งโคตรเยอะเลยนะ มันต้องได้แล้วจังหวะนี้ มาได้ ปึ๊บ ไอ้จ้า ทำไมไม่เป็นสีแดงวะ นิดเดียวนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกโลอีกโลนึง แล้วก็ขาดอีก100เพชรใช่ไหม แล้วก็เราจะได้110โลเดี๋ยวไปหาเพิ่มอีกนิดนึงแล้วจะได้การันตีอีกรอบนึงโอเควันนี้ผมต้องหาได้การันตีอีกหนึ่งรอบไม่รู้แหละวันนี้ต้องมา ไม่เป็นผมกับมันแหละไม่รู้ใครจะไปนะครับ โอ้จบเลย จบแล้วจบแล้วหมดรูบี้แล้วจ้าตอนนี้เหลือ101 เฮ้ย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 มีอีกหลายรอบเนี่ยมีตั๋วฟรีอยู่นะครับยังมีตั๋วฟรี ยังมีตั๋วฟรีอยู่ยังไม่จบสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารจ้ะ สงครามยังไม่จบจ้ะ ไปครับผม สงครามยังไม่จบจ้ะ ใบเดียวกูก็จะลุ้น โอเคใบเดียวอีก7ใบจ้ะ จะลุ้นเนี่ย บุ๊บ ไอ้ยาถ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงจะเฮ ช่องแอดกุ๊กไก่แกะน้อยมา <laughs> เอ้ยใครมาดูดดวงผมเนี่ยเอาดีๆใครได้ใครได้ดูดีด้วนแล้วเนี่ย โอเค กดไป20โลได้3แดงอีวานยอนฮีเวเวต ขิงไปขิงไป <laughs> โอเคไปครับผม เข้าได้แล้วเหรอครับพี่เข้าได้แล้วครับเข้าได้แล้วครับตอนนี้เข้าได้แล้วนะเดี๋ยวรออีก3โลครับผม ต้องได้แล้วจังหวะนี้ต้องได้แล้ว เฮ้ยโอ้ยย่าไม่เปลี่ยนสีว่ะ skip ไปเลยแล้วกัน skip มันชอบมาตอน skip นี่แหละโอเคไม่มาก็ไม่เป็นไรครับผมอีก 1,500 ruby ครับผมเอาให้หมดวันนี้แม่งยังไงก็ต้องหมดอ่ะวันนี้ไม่รู้แหละต้องการันตีอีกรอบนึงอ่ะ ไม่มาอีกก็ไม่เป็นไรครับผมก็จะเปิดจนกว่ามันจะมานี่แหละ <laughs> โคตรเกลือ โอ้ my god โอเคกูไปอัพตัวก็ได้โอเค